สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะพามาทานข้าวกันนะครับผม กับอาหารเช้านี้นะครับ มีเนื้อแห้งทอดนะครับผมแล้วก็ตำแตงนะครับ ตำแตงแล้วก็ไข่ต้มนะครับ น้ำตำแตงก็หกนะครับหกแล้วเอากระดาษเช็ดก่อนนะครับ ครับ ก็มีไข่ขาวนะครับผม มานะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ มาทานข้าวกับผมนะครับ เป็นตำแตงที่อร่อยมากเลยนะครับ ทานกับไข่ขาวนะครับ ซึ่งตำแตงก็ตำไม่เผ็ดนะครับ เพราะส่วนตัวแล้วทานเผ็ดไม่ได้นะครับ รสชาติก็จืดนะครับ เพราะว่าใส่แต่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะครับผม ครับ แต่รสเปรี้ยวทานได้นะครับ เพราะส่วนตัวเป็นโรคไตนะครับผม ก็จะมีเนื้อแห้งเลยนะครับ เป็นหมูนะครับ หมูแห้งที่จริงก็ไม่แนะนำให้ทานนะครับ แต่มันจะเข้ากับตำแตงนะครับ นานๆทานครั้งครับ ก็ไม่ว่ากันครับ ก็เจริญอาหารนะครับ วันนี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเข้าเครื่องไปฟอกออกครับ ครับ ก็กินเพื่ออยู่นะครับ กินเพื่อดิ้นรนเพื่อต่อสู้กับชีวิตครับ ครับ กินเพื่อดำรงชีพนะครับผม ครับผม ก็หลักๆก็จะมีไข่ต้มนะครับ มีไข่ต้ม มีตำแตงครับ พอได้เจริญอาหารครับ ข้าวสวยหนึ่งจานนะครับ หนึ่งจานพอดีนะครับ ทานผักด้วยเยอะๆครับ เพราะว่าในผักสดนี้จะเป็นจะช่วยในเรื่องของระบายนะครับ เป็นยาระบายครับ ทำให้เราขับถ่ายได้สะดวกนะครับ เพราะส่วนมากผู้ป่วยโรคไตจะมีอาการท้องผูกนะครับ ไม่ถ่าย สองสาม วันเลยนะครับ บางคนครับ ก็ต้องทานผักเยอะๆครับ ทานผักสดก็จะช่วยได้นะครับผม ผักสดที่ผมทานก็จะเป็นจำพวกผักกาดขาวกะหล่ำนะครับผม แล้วก็แตงกวานะครับ ครับที่ทานได้นะครับ ผักเป็นสีๆก็ต้องงดนะครับ เพราะว่าจะมีโพแทสเซียมที่สูงนะครับ ซึ่งจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ อันตรายต่อคนป่วยเป็นโรคไตมากนะครับ ครับผม แล้วก็ธัญพืชทุกชนิดนะครับ งดเลยนะครับ ธัญพืชที่เป็นถั่วทุกชนิดเลยนะครับผม ครับ งดครับ ฟอสฟอรัสสูงนะครับผม อาการคันครับผมครับ มีอาการคันแล้วก็กระดูกพรุนนะครับผมครับ ในน้ำซุปนะครับ น้ำซุปไม่ได้เลยนะครับ น้ำซุปต้มกระดูกสัตว์นะครับผม การทานก็ต้องระมัดระวังครับ นี่แหละครับคือชีวิตประจำวันครับ มานะครับทุกคนมาทานข้าวกับผมครับ อร่อยมากเลยนะครับ ครับก็เน้นตำแตงครับช่วงนี้ครับ ปลอดสาร ครับแตงปลอดสารแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ครับไม่มีผงชูรส ครับผมเพราะว่า ส่วนตัวแล้วก็ทานไม่ได้นะครับคือ ไปซื้อกับข้าวกินไม่ได้เลยครับต้องทำกินเองนะครับ ทำกับข้าวทานเองครับ เพราะว่า ไม่เสี่ยงต่อโซเดียมนะครับผม กินโซเดียมไม่ได้นะครับผม แต่ก็ต้องมีหลุดรอดมาจนได้ละครับ ครับผมก็นานๆครั้งก็กินไปครับ เดี๋ยวก็ไปฟอกออกครับ ครับกำลังอร่อยเลยครับทุกคน ครับโทษทีนะครับวางกล้องแนวนอนมัน แต่ส่วนมากจะเห็นจานนะครับแต่เห็นหน้าไม่เต็มครับ ครับ ทีนี้เราก็เห็นรูปเอ่อรูปจานก็เห็นแต่ด้านล่างนะครับ ด้านบนไม่เห็นนะครับผม ครับ เพราะว่าจะโฟกัสให้เห็นหน้าคนนะครับ หน้าผู้ผู้ถ่ายทำคลิปนะครับผมครับ มาแล้วครับผักสดครับผักกาดขาวนะครับ ผักสดผักกาดขาวครับทานกับตังตำแตงอร่อยนะครับ เคล็ดลับทำให้ผักสดกรอบอร่อยนะครับ แช่เย็นนะครับเพื่อนๆทุกคนแช่เย็นครับหรือเอาน้ำแข็งบดก็ได้นะครับมาแช่ ครับ ผักสดก็จะมี ความกรอบนะครับครับทำให้เราสามารถทานได้อร่อยยิ่งขึ้นครับ ครับ นี่ก็คือเคล็ดลับนะครับ นี่แหละครับก็เป็นการใช้ชีวิตประจำวันก็คือ ทานข้าวครับผม ครับก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนนะครับผม ครับที่ให้การสนับสนุนให้ให้ความรับชมนะครับกด ซับสไครบ์ กด ไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ทำมาค้าขายเจริญเจริญยิ่งขึ้นนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังทุกท่านนะครับผม ก็ ในคลิปนี้ก็จะใกล้ถึงหมดเวลาแล้วนะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ครับขออำลาทุกท่านไปด้วยการทานอาหารนะครับผม ครับก็ใกล้จะหมดจานแล้วครับตอนนี้ ครับ ก็จะ ปรับปรุง คลิปให้มีคุณภาพนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นมือใหม่นะครับผมก็จะ พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ครับ โอเคนะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับ ลาไปพร้อมผักสดครับสวัสดีครับ